มีการเบรกใน M5 เกิดขึ้น เราให้มาดูว่าหัวหนึ่งมันเบรกแล้ว หัวสองมันทำ high สูงที่สุด แล้วหัวที่สามน่ะมันทำ high ต่ำลงไหม ถ้ามันทำ high ต่ำลง sell แต่ถ้าหัวที่สามมันทำ high ที่สูงกว่าหัวที่สองมันไม่ลงนะ ถ้าเรา sell ตรงหัวที่สอง SL เราจะแค่50จุดถูกหรือไม่ ถูกไหมคะ
ค่ะ
ไม่เกิน100จุด เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเบรกหัวที่หนึ่งเนี่ยเบรกหนึ่งเราไม่เข้า แล้วเรามารอเข้าเบรกสองเรามารอเข้าเบรกสองชิดชิดเบรกสองที่เป็นหัวจุดสูงสุด ที่เป็นหัวนะคะ ก็คือจุดสูงสุดตรงเนี้ย เสร็จแล้วพอหัวที่สามเนี่ยเขาขึ้นมา ถ้าหัวที่สามเขาไม่เบรกเขาขึ้นมาเลย เลยหัวที่สองตรงนี้ cut ไปเลย ยอมไปเลยคราวนี้ SL เราก็แค่50จุด100จุด
คือถ้าเลยนิดนึงก็คัดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเลยหัวสามก็คือไม่ลง มันจะเลยไปอีก500จุดหรือ1,000จุดอย่างเงี้ย เรายอมรับได้ไหมล่ะ ถ้าเขาลากเราไป500หรือเขาลากเราไป1,000 1,500เพื่อที่จะไป TP Day หรือไปใกล้ๆ TP Day อาจจะ 4,500 จุดแล้วค่อยลง ก็เลยต้องบริหารพอร์ตว่า ถ้ามันเลยมาทำ high ที่มันสูงกว่าหัวที่สองอ่ะ เราจะยอมที่ SL เลย 50 จุดหรือ100จุด
ทำไมคะ ทำไม
หรือเราจะบริหารพอร์ตยังไง
ไม่ใช่ เปิดดูกราฟไปสิ